คำถามถัดไปค่ะ พ่อแม่เสียในเวลาใกล้ๆกันเพราะโควิด ทำใจไม่ได้เพราะท่านแข็งแรงดีแต่ไปเร็วมากท่านอายุ 67 ปีและก็ฉีดวัคซีนแล้วเราควรทำใจอย่างไรดีให้หายจากความเสียใจท่านไม่น่าจากไปเร็วแบบนี้เลย ไม่ทราบว่า ครั้งนี้เราได้มาปฏิบัติธรรมวันวิสาขบูชาที่ยุวพุทธด้วยไม่ทราบว่าบุญที่เราทำจะถึงท่านไหมอย่างไร จะทำบุญอย่างไรให้ท่านได้รับกุศลมากๆดี ข้อที่หนึ่งนะคะเราอย่าไปคิดค่ะว่าที่ท่านเสียใจ ที่ท่าน เสียชีวิตไปเนี่ยในเวลาใกล้ๆกันเนี่ย เป็นเพราะว่าเราดูแลท่านไม่ดีหรือเราเอาโควิดมาติดท่านหรืออะไร พระพุทธเจ้าบอกเอาไว้ค่ะว่า คนทุกคนเนี่ยมีกรรมเป็น ของของตนทำกรรมอย่างไหนมาก็ต้องได้รับกรรมอย่างนั้นนะคะคุณพ่อคุณแม่เนี่ยท่านอาจจะทำอะไรมาที่ท่านจะเสียชีวิตไปตอนนี้ ถึงฉีดวัคซีนก็เถอะถึงทำอะไรก็เถอะนะคะ เหตุของท่านมีว่าท่านจะหมดชีวิตตอนนี้ ทีนี้ เราจะไปคิดเอาว่า ท่านอายุ67เนี่ยยังแข็งแรงไม่น่าจะจากเราไป คนบางคนอายุ10ขวบก็ไปแล้ว3ขวบก็ไปแล้วเพราะฉะนั้นเรากะเกณฑ์ไม่ได้และเราก็อย่าไปเสียใจค่ะเพราะถ้าเราเสียใจเนี่ย คิดว่าท่านไปเนี่ยก็ไปดีนะคะเพราะว่าการที่ท่านเสียชีวิตไปอย่างนี้เนี่ย ท่านต้องไปอย่างสงบเพราะว่าโควิดภาคหลังเนี่ยมันไม่ค่อยมีไข้มันไม่ค่อยมีอาการอะไรแต่มันจะลงปอดแล้วก็พอลงปอดแล้วบางคนรอดมาได้เนี่ยแต่เขาก็จะเหนื่อยอยู่เป็น นานมากและบางทีเหนื่อยมากขึ้นเรื่อยๆด้วยเพราะว่าปอดเนี่ยค่ะมันจะมีพังผืดมาจับและสมมุติปอดเราแต่ก่อนนั้นมันใหญ่เป็น10เท่าพอมันถูกพังผืดจับแล้วเนี่ยบางคนมันลดหวบเหลือแค่5เท่าเพราะฉะนั้นมันก็จะต้องหอบเหนื่อยนะคะและยิ่ง อายุมากอย่างนี้เนี่ยมันก็จะเหมือนคนที่สูบบุหรี่เยอะๆจนกระทั่งถุงลมโป่ง และท่านก็จะต้องทรมาน แต่การที่ท่านไปอย่างนี้เนี่ยคิดว่าเป็นบุญของท่านที่ว่าพอตอนนี้มันยังปรับตัวไม่ได้เพราะมันเหนื่อยมากมันหายใจไม่ไหว ออกซิเจนในเลือดมันต่ำมากมันก็จะเหมือนคนที่เป็นลมอะค่ะมันจะค่อยๆวูบไปแล้วมันก็ไม่รู้สึกทรมานเลยแล้วมันก็ไปเลยนะคะ อันเนี้ยถือว่าเป็นบุญของท่านแล้วแล้วถ้าเผื่อเราไปคิดถึงท่านแล้วก็เราก็รู้สึกว่า เราคงดูแลท่านบกพร่องไปท่านเองท่านรู้เข้าเนี่ยท่านก็จะเสียใจเพราะว่าเราทำดีที่สุดแล้วเราถ้าเผื่อเราทำอย่างนี้เนี่ยท่านก็จะห่วงใยเราและแทนที่ท่านจะเป็นสุขท่านก็ไม่เป็นสุขเพราะถึงท่านจะพูดกับเราแต่หูเรายังไม่ดีเราภาวนายังไม่ดีใจเรายังไม่เป็น สมาธิพอที่โทรจิตมันติดต่อถึงกันได้ท่านก็จะกังวลเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากให้ท่านมีความสุขเราจะทำบุญอย่างไหนการที่ไปปฏิบัติ ในวันวิสาขะนี้ก็ถือว่าเป็นบุญเยอะแล้วนะคะท่านก็คงจะอนุโมทนาท่านก็คงจะชื่นใจแล้วก็ จะทำบุญอย่างไหนให้ท่านได้รับกุศลมากๆดีก็คือเนี่ยค่ะเราปฏิบัติพอเราปฏิบัติใจของเรายิ่งละเอียดมีศีลมีทานมีภาวนาด้วย อันนี้แหละเป็นที่สุดแล้วนะคะท่านก็จะได้ชื่นใจและเราเองเราก็ชื่นใจด้วย อย่าไปคิดว่าเราบกพร่องเราไม่ดีเพราะว่าตรงนี้ใครก็จะไปช่วยใครไม่ได้เราได้แต่เพียงประคับประคองนะคะแล้วการที่ท่านเสียไปเนี่ยดิฉันว่าคิดอีกอย่างก็เป็นบุญของท่านแล้วเพราะถ้าอยู่ต่อไปแล้วท่านทรมานและท่านไม่มีความสุขแล้วใครจะไปรู้บางทีอาจจะอยู่ต่อไปจนอายุ 80-90 คุณเองนั่นแหละจะแย่เพราะว่าพ่อแม่สองคนนะคะและเราคนเดียวเราก็จะแย่การที่เราต้องดูแลคนป่วย ใกล้ชิดตลอดเวลาไม่มีเวลาได้พักได้ผ่อนเลยเนี่ยค่ะอันนี้ก็อันตรายต่อสุขภาพของคุณเองด้วย คำถามถัดไปค่ะเราป่วยซึมเศร้ารักษาอยู่หลังจากที่ดูแลแม่อยู่นานพอท่านเสียชีวิตเราก็ป่วยเลยรู้สึกเสียใจที่เคยมีท่านอยู่ใกล้ๆแต่ตอนนี้ไม่มีแล้วมองไปในบ้านก็มีแต่คิดถึงและเราก็ป่วยแพนิคด้วยเพราะเคยทำแม่สำลักอย่างมากเกือบเสียชีวิตไปครั้งหนึ่ง ตอนนี้ก็ยังเศร้าอยู่เลยไม่รู้ว่าที่เราเคยหงุดหงิดตอนที่ดูแลท่านมันจะบาปแค่ไหนและตอนนี้ท่านก็เสียไปแล้วเราจะแก้ตัวแก้บาปที่เคยทำอย่างไร อันเนี้ยเราไม่อยู่กับปัจจุบันแล้วเราไปอยู่กับอดีตนะคะการที่เรา หงุดหงิดตอนที่ดูแลท่านเนี่ย มันก็ไม่เป็นบาปหรอกค่ะเพราะเราไม่ได้เจตนาจะหงุดหงิดแต่เพราะความที่เราเหนื่อยแล้วก็เราต้องดูอยู่คนเดียวเนี่ยหลักการของ โรงพยาบาลเนี่ยถ้าเผื่อมี ตึกคนไข้หนักอย่างนี้นะคะพยาบาลที่อยู่ขึ้นทำงานเนี่ยค่ะ5 วันติดต่อกันเนี่ยเป็นยาวนานที่สุดแล้วเขาจะต้องได้ออฟไป แล้วพอกลับมาเนี่ยเขาจะสดชื่นแต่ถ้าเผื่อ อย่างเราที่เป็นลูกที่ดูแลแม่ที่เจ็บอยู่ตลอดกาลหรือพ่อที่เจ็บอยู่ตลอดกาลเนี่ยเป็นไปไม่ได้เลยที่เราจะมีใจที่มัน มีภูมิคุ้มกันเต็มที่แล้วเราก็จะสดชื่นแข็งแรงอยู่เรื่อยๆและยิ่งเป็นแม่ซึ่งเราผูกพันเราห่วงเราอะไรเนี่ยโอกาสที่มันจะหงุดหงิดมันจะเหนื่อยเพราะว่า บางทีแม่บางคนเนี่ยค่ะ เพิ่งกินเสร็จเราไปล้างจานยังไม่ทันเสร็จหิวจะกินอีกแล้ว คือท่านจำอะไรไม่ได้นะคะแต่ท่านจะจำได้ว่าถ้าเราเอาอาหารที่ เมื่อกี้เราให้ท่านแล้วเอาไปให้อีกท่านจะบอก ซ้ำซากกินไม่ลงแล้วท่านจะจำได้ดีมากนะคะแล้วคิดดูเถอะค่ะบางทีจะกินทุกครึ่งชั่วโมงอย่างเงี้ยแล้วเราจะไปสรรหาอะไรมาทำกินก็ไม่ได้มากบางทีคำเดียว และแต่ซ้ำไม่ได้ละ เพราะว่าเบื่อแล้วไม่กินแล้ว ถ้าคุณโดนแบบนี้นะคะคุณก็จะรู้สึกว่าแย่ แต่ว่าตรงนี้ค่ะเราอย่าไปซึมเศร้าและเราก็อย่าไปคิดว่าที่ท่านอยู่เนี่ยเราเคยทำให้ท่าน หงุดหงิดหรือว่าเราทำให้ท่านเสียใจเพราะบางทีเราก็เคยไปดุว่าท่านเนี่ย มันไม่ใช่บาปค่ะมันไม่เจตนาแต่ว่าเราจะได้เห็นว่าใจของคนเราเนี่ยขนาดเราบอกแม่เนี่ยเป็นที่สุดของเราละเรายกขึ้นไว้เหนือหัวเลยนะแต่พอเราเหนื่อยมากๆเนี่ยเราก็เอาพานใส่ คิดว่าคุณแม่คงไม่มานั่งจำหรอกนะคะว่าเราเคยอะไรแล้วก็ไอ้การที่เราเคยทำท่านสำลักเกือบเสียชีวิตเนี่ย ก็ไม่ใช่ความผิดของเราและคุณแม่ก็คงจะไม่ถือสาและก็คงไม่คิดหรอกว่านี่เราเจตนาจะทำท่าน เพราะฉะนั้นอย่าไปคิดค่ะถึงอดีตอดีตที่ผ่านไปแล้วเนี่ยก็เรียกว่าคุณทำเต็มที่สมบูรณ์แบบของลูกที่ดีอยู่แล้ว แล้วก็ถ้าเผื่อ รู้สึกว่าจะแก้ตัวแก้บาปอย่างไรเนี่ยก็ใน เมื่อไหร่เนี่ยพยายามที่จะใส่บาตรถึงท่าน แล้วก็ทำสมาธิอยู่เป็นประจำอย่างนี้นะคะแล้วก็ปฏิบัติแล้วก็แผ่เมตตา แผ่เมตตานึกถึงท่านเมื่อไหร่ก็แผ่เมตตาอยู่เรื่อยส่งบุญกุศลไปว่า อะไรที่เราทำคุณงามความดีเนี่ยเพราะเราระลึกถึงท่านอยากให้ท่านมีความสุขเพราะฉะนั้นขอให้ท่านเนี่ยรับกองบุญกองกุศลที่เราทำนี้ไปนะคะมันก็จะได้ช่วยใจเราแล้วบางทีพอใจเรานิ่งนิ่งนิ่งพอเนี่ยเราก็อาจจะสัมผัสกับใจท่านได้ แล้วมีโทรศัพท์มีโทรเลขมีอะไรล่ะนี่ก็โทรจิตค่ะมันก็ถึงกันได้นะคะและคุณก็จะรู้สึกว่าอะไรอะไรที่เคยเศร้าเคยเสียใจเนี่ยมันก็จะดีขึ้น แล้วตอนนี้เนี่ย ท่านเองท่านก็คงจะ ต้องอยู่ในภพภูมิที่ดีที่มีความสุขดีเพราะว่ามัน แล้วท่านเองท่านก็อาจจะห่วงใยที่คุณซึมเศร้าอยู่เนี่ย การที่ซึมเศร้าเนี่ยถ้าเผื่อเรารักษาใจเราให้ดีเนี่ยมันก็จะหายออกมาได้โดยที่เราก็ไม่ทรมานอย่างนี้แล้วเราก็จะคิดทำอะไรที่เป็นบุญเป็นกุศลไปถึงคุณแม่เป็นระยะระยะได้นะคะเรานึกถึงในแง่ที่มันจะเป็นสิ่งที่ดีงามสิ่งที่เป็นบวกแต่บวกอันนี้ต้องเป็นความจริงนะคะถ้าเกิดเราไปคิดในแง่ที่มันไม่เป็นความจริงเนี่ยอีกหน่อยใจของเราก็จะเลอะเทอะมากและเราก็จะหาทางออกไม่ได้ ก็คิดว่า ตอนนี้ค่ะหนึ่งคุณ อย่าไปเสียใจว่า ตอนที่มีเวลาเนี่ยก็ไปหงุดหงิดใจท่านเคยทำคุณแม่สำลักคุณตั้งใจเหรอไม่มีใครหรอกค่ะแต่บทมันจะสำลักเนี่ยนะคะอย่าว่าแต่คุณทำให้คุณแม่สำลักเลยคุณแม่เองเนี่ยค่ะก็อาจจะสำลักน้ำลายตัวเองตอนนั้นแหละแล้วบังเอิญเป็นตอนที่คุณให้อาหารหรือให้อะไรเข้าไปมันก็เลยสำลัก ผสมลงขึ้นมา อย่านึกค่ะมันไม่มีใครทำอะไรใครได้แล้วค่ะ ตัวดิฉันเองเนี่ย บางทีอยู่ดีๆก็สำลักน้ำลายตัวเองแล้วก็โอ้โหมันจะไอซะจนกระทั่งเรารู้สึกเอ็นี่เราจะขาดใจตายเพราะเราทำตัวเองหรือเปล่า พอ อายุมากขึ้นเนี่ยค่ะ ร่างกายของเราไม่ใช่ของเราจริงๆมันเป็นอนัตตาจริงๆและท่านก็ควบคุมตัวเองไม่ได้ บางทีท่านอยากจะกินน้ำแล้วก็เอาน้ำให้ดื่มปรากฏว่าเดี๋ยวสำลักละ ถ้าเผื่อเป็นไปได้นะคะ คุณต้องดูแลใครอีกที่เป็นผู้สูงอายุเนี่ย เวลาจะให้น้ำเนี่ย ถ้าไม่จำเป็นเอาหลอดดูด เพราะถ้าดื่มเองจากแก้วเนี่ยมีโอกาสจะสำลักเพราะขณะที่กำลังดื่มเนี่ยมันเกิดสะดุดหายใจหรืออะไรผิดปกติไปนิดเนี่ยค่ะมันจะสำลักและสำลักแล้วเนี่ยมันไม่ใช่หายง่ายๆนะคะบางทีมันไอ ไอไอไออยู่นั่นค่ะไอจนเรากลัวหัวใจจะวาย ถ้าไม่จำเป็นนะคะเอาน้ำแข็งก้อนเล็กๆเนี่ยค่ะให้อมเอาไว้แล้วมันจะชุ่มเย็นอยู่ในปากอยู่ได้นาน และเราก็ค่อยๆผ่อนไปแล้วก็เมื่อไหร่ เอาน้ำแข็งอีกก้อนเล็กๆใส่เข้าไปมันจะไม่ลงไปในคอแล้วค่ะมันจะติดอยู่ตรงกระพุ้งแก้มแล้วมันก็จะทำให้รู้สึกชุ่มชื่นในปากหรือบางคนเขาเอาผ้ากอซนะคะแตะน้ำอุ่นเนี่ยค่ะแล้วก็แปะเอาไว้ที่ปากมันก็จะทำให้ปากเนี่ยชุ่มแล้วก็รู้สึกอุ่นดีไม่แห้งไม่ เย็นไม่อะไรก็จะอันนี้ก็จะช่วยทำให้ไม่กระหายน้ำแล้วเวลาที่จะ กินอะไรที่เป็นน้ำเนี่ยก็จะสำรวมระวังแล้วมันก็จะไม่สำลักที่สำลักเนี่ยค่ะเพราะว่าบางทีมันใส่เข้าไปเร็วมากแล้วก็ ร่างกายมันปรับไม่ทัน จะกลืนก็ไม่ได้จะคายออกก็ไม่ได้เพราะมันไม่พอดีนะคะมันก็เลยสำลักแล้วพอสำลักแล้วเนี่ยถ้าโชคร้ายมันเข้าไปในหลอดลมได้คราวนี้ก็ไม่มีใครช่วยใครทันค่ะ เพราะฉะนั้น อย่าไปเศร้านะคะถ้าคุณเศร้าโรคซึมเศร้าของคุณก็ยิ่งลึกแล้วก็ยิ่ง ติดต่อยาวนานและในที่สุดมันก็จะรักษาไม่หาย ถ้าเผื่อเราทำตัวเราให้ดี แม่ก็จะรู้สึกชื่นใจว่านะลูกเราอยู่แล้วเนี่ยก็คงปลอดภัยไม่อย่างนั้นท่านก็จะกังวลและดีไม่ดีท่านก็จะไปไหนแทนที่จะไปตามบุญกุศลของท่านก็ไม่ไปเพราะมาตกค้างอยู่ที่บ้านเนี่ยเพราะความห่วงคุณ อันนี้จะทรมานท่านมากกว่าที่จะทำให้ท่านสุขสบายนะคะ คำถามถัดไปค่ะในเวลาของพุทธกาลตอนนี้คนควรอายุเฉลี่ย60ปีจริงไหม ไม่เคยได้ยินนะคะอันนี้แต่ก็ไม่ยืนยันค่ะถ้าเผื่อยังไงก็ ลองถามท่านผู้รู้หรือค้นหาในพระไตรปิฎกดูแต่คิดว่าพระพุทธเจ้าไม่ได้บอกค่ะว่าตอนนี้อายุเฉลี่ยของเราจะน้อยลงอย่างนี้เพราะโดยมากวิทยาการก้าวหน้า สุขภาพคนแข็งแรงดีขึ้นแต่ก่อนนั้นพ่อแม่ปู่ย่าตาทวดเราเนี่ยบางคน50-60ก็เสียชีวิตแล้วนะคะเดี๋ยวนี้เนี่ยอยู่เป็นร้อย90กว่าๆเยอะมาก เพราะฉะนั้นคิดว่าพระพุทธเจ้าคงไม่เคยจะพยากรณ์เอาไว้อะค่ะว่าอายุควรเฉลี่ย60ปี คนที่ตายก่อนอายุ60ปีคือคนที่ทำบาปมากใช่ไหม ถ้าตายหลัง60ปีถึงจะถือว่าเป็นคนที่มี บุญมาพอสมควร มันไม่ใช่อย่างนั้นหรอกค่ะเพราะว่าถ้าเผื่อบุญบาปเนี่ยมันมาถือตามอายุกฎเกณฑ์อย่างนี้มันไม่เป็นเรื่องที่มันเป็นไปไม่ได้นะคะเพราะมันไม่มีสูตรสำเร็จรูปที่เราจะคำนวณได้ว่า และเราก็จะไม่รู้ด้วยว่าบุญแค่ไหนบาปแค่ไหนเพราะของสองอย่างที่คนสองคนทำด้วยกันเนี่ย คนหนึ่งอาจจะทำแล้วเนี่ยได้ไปสวรรค์อีกคนทำอย่างเดียวกันเนี่ยแล้วได้ไปนรกมันอยู่ที่ตัวเจตนาในนั้นนะคะ ซึ่ง ถ้าเราไปยึดอย่างนี้เอาไว้เนี่ยเราก็จะเป็นพวกที่ มงคล ตื่นข่าวแล้วก็เชื่อในไอ้อะไรที่หมอดูหมอเดาเขาว่า แล้วเราเองเราก็ไม่อยู่กับปัจจุบันที่จะสังเกตด้วยตาว่า ถ้าเกิดยังมีคุณแม่ที่มีอายุมีชีวิตอยู่เวลาเราดูแลท่านเนี่ยเราก็คอยสังเกตกิริยาอาการของท่าน มันจะไม่ใช่คนที่หลงเลอะเทอะหรือว่า คนที่อายุยืนตายหลัง60ปีแล้วเนี่ยจะเป็นคนที่มี บุญมาพอสมควร แต่ว่าถ้าเผื่อตายก่อนอายุ60เนี่ยก็เป็นคนที่ทำบาปเยอะแยะมากมาย มันไม่จริงเสมอไปนะคะ แต่ว่า เราพยายามที่จะทำสิ่งที่ดีงาม และตอนนี้ท่านล่วงลับไปแล้ว มันก็เหลืออยู่ทางเดียวคือทำบุญทำกุศลให้ท่าน อุทิศส่วนกุศลให้ท่าน และใจเราก็จะได้สบาย